อ่ะมาดูเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ มีศึกในลอนดอนอีกแล้ว
อ่าพรีเมียร์ลีกก่อน
เชลซีกับสเปอร์
ครับ
ปรากฏว่าเชลซีเนี่ย <laughs> แฟนเป็นแฟนเชลซีนี่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ
ประมาณนี้แหละ คือวันไหนอันนี้โคพาเมอร์เขากลับมาไงเขาก็เล่นดีนะฮะ
<laughs> อ่าใช่โคพาเมอร์กลับมาไง
โดนอาร์เซนอลถล่มมาชนะสเปอร์เปลี่ยนไปเรื่อย
อืมนะคะใช่เกมนี้นะคะลอนดอนดาร์บี้แมตช์ค่ะเชลซีเองเนี่ยไม่ชนะใครมา สาม นัดทุกรายการนะ เจอกับสเปอร์ที่ก็ต้องการชัยชนะ
ๆครับ
เพราะว่าต้องการเอ่ออยากไป ยู ซี แอล ซีซั่นหน้า
อืม
ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยเป็นเชลซีนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ค่ะ เป็นฟรีคิกที่ชาโลบา take ตัวหม่งสวยมากนะ แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยจริงๆสเปอร์เองก็ดูดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ไม่เฉียบคมจังหวะสุดท้ายไง ได้เอ่อทางด้านของโคพาเมอร์ปั่นฟรีคิก แต่ว่าไปชนคาน
ชนคานอ่า
แล้วก็เป็นแจ็คสัน
อ๋อ
นิโคลัสแจ็คสัน
อ๋อ
จัดการหม่งซ้ำ สองศูนย์
ครับ
เรียบร้อยจบเกม ให้ดูให้ดู
อืม
นี่ลูกสองปึ๊บมง
อืม
โอ้โห
ไอ้ลูกแรก
อันนี้ลูกแรก
ชาโลบาลูกแรก หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
โคพาเมอร์มาทุกอย่างก็ no problem
no problem
อืมยิ่งเห็นยิ่งแม่ทำไมปล่อยไปอยู่เมืองหลวงได้นะ
โอ้โห
นี่นี่นี่ลูกสองอ่า
อันนี้ป้านี่ลูกลูกอ่าลูกสอง
แจ็คสันนี่
เสร็จปุ๊บ มาเทคตัว เรียบร้อย
<laughs> อ้าวนี่คุณเชาใน live chat ผมว่าอันนี้จริงรอดูหนึ่งร้อยสิบห้าคดีเนี่ยมีสิทธิ์สูง
นะคะ อ๋อใช่มันอาจจะมีกลิ่นอะไรมาแล้วหรือเปล่าเป๊ปเลยแบบนึกออกปะ
ครับ
อ่าอันนี้น่าสนใจ
อืม
น่าสนใจอ่ะแต่ทีนี้ก็หลังจบเกมนี้ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่า เอาทางเชลซีก่อนละกัน
ครับ
ทางเชลซีเองพอชเองบอกชื่นชมลูกทีมนะคะ นัดนี้เนี่ยก็คือทำประตูได้จากลูก set piece ที่ซ้อมกันมาอย่างหนักค่ะ แล้วก็เราแสดงให้เห็นแล้วเราเล่นได้ตามแนวทางที่เราต้องการสำหรับตนสำหรับตัวเองไม่มีอะไรจะพูดมากนัก
อืม
ขอยกเครดิตให้กับนักเตะทุกคน หน้าตาชนะทีหน้าก็มีสง่าราศีขึ้นมาทีนะพอชโหแต่ว่าฝั่งของอังเก้บอกเลยว่าตอนนี้
เริ่มทีทีแล้วเริ่มทีที
สภาพสเปอร์ ย่ำแย่มากค่ะ คือเขาต้องรับผิดชอบ
อ่า
คือตัวเขาเองนะในฐานะของผู้จัดการทีมแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับผลงานในเกมนี้นะคะ เป็นตัวเองเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ส่งพวกเขาลงเล่น แต่มันไม่ดีพอ ฟอร์มของเราในครึ่งแรกอ่ะ มันคือแบบมันไม่ดีอะทำให้มันหมายความว่าข้อความที่ตนสื่อสารไปยังนักเตะ
อือฮึ
มันไม่ดีพอ เออ นี่ไง ผู้จัดการทีมดีๆก็ต้องให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม <laughs> คือเนี่ยแล้วหลังบ้านจะไปด่าอะไรกันก็ไม่ด่ากัน แต่นี่เขาบอกว่า
ปีแรกปีแรก
คือมันเราอะเล่นกันไม่ดีนะคะ แล้วก็มีข้อผิดพลาดมากมาย
ปีแรกยังไม่หงายไพ่
อืม